สวัสดีครับ วันนี้มาชม Honda Sonic นะครับ ตัวนี้เป็น Sonic ตัวใหม่แท้นะครับ เป็นตัวท็อปล้อแม็ก ตัวนี้เป็นสตาร์ทมือครับ เดิมๆโรงงานเลยคันนี้ สีสันก็ประมาณนี้เลยครับ สีเดิมหมดทุกอย่างนะครับวันนี้ บอดี้อะไรเดิมหมด ชุดสีแท้ติดรถมาเลย นี่มีเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับ ยางหน้าหลังมิชลินดอกเต็มครับ เบรกเดิมหมด ท่อเดิมนะครับ มีรอยนิดหน่อยครับ ด้านข้าง พักเท้าอะไรเดิมหมดนะครับ โช้คหน้าสวยๆเลย สีเดิม ล้อเดิม นี่ไดสตาร์ทก็ยังเป็นไดแท้ติดรถเลยนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน ใช้งานได้ดีเลยสตาร์ทแน่นๆเลย ฟังเสียง กรองอากาศเดิมอยู่ครบครับ เดี๋ยวมาติดเครื่องให้ฟัง ระบบเรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุดนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดครบ สตาร์ทมือนะครับ ทีเดียวติดเลยครับ นี่เครื่องเย็นๆนะครับ เครื่องเย็นๆเลย เครื่องดีมากครับ ไม่ดังไม่หอน รถถือว่าสภาพสมบูรณ์มากครับตอนนี้ ไฟท้ายติดหมดนะครับ ไฟสต็อปเบรกก็ติด เครื่องนิ่มๆแบบนี้เลยครับ สตาร์ทให้ดูอีกรอบ อัตราเร่งดีครับ บิดติดมือ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็เบอร์เดิมครับ ศูนย์หกสามหนึ่งสองหนึ่งห้าสี่เก้าสอง คันนี้เปิดราคาเพียงหนึ่งหมื่น เอ้ย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ขอบคุณครับ